Hello สวัสดีทุกท่านผมอยู่กับสงกรานต์ชวนนาเรามาเล่น RoV กันนั่นเองเนาะซึ่งก็คือแบบไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแบบนานมากๆเลย ก็เลยไปโพสต์ถามชุมชนว่าจะให้ผมเล่นตัวอะไรดี ซึ่งปรากฏว่าก็มีคนโหวต baldum เยอะที่สุดเนาะมาฮะมาเรามาเล่นพี่ baldum กันนั่นเอง โอเค ไปดูในเกมกันเลยละกันไป
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาแล้วฮะในเกม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ไปเถอะ roam สมัยนี้ต้องที่ดีต้องเคลียร์กลางเนาะต้องเคลียร์กลางกับ mage เพราะว่า
ศัตรูไปด้วยกัน
เพราะ mage อาจจะโดน roam ฝ่ายตรงข้ามกดเลนอีกนะฮะ เอา up สองแล้วกัน up สองมาเคลียร์กลางให้ mage
ข้าคือหลักฐานที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่
ไหนดูสิ จบล่างแฮะ
ทุ่งแห่งนี้ จะกลายเป็นของเราอีกครั้ง
จบล่าง เขาจบล่าง ป่าเขาจบล่างทุกคน ให้ดูซิเซริก้าจัง อ๋ออยู่ในป้อมเนาะ อะไร บอกให้อยู่ในป้อมดีๆ ไม่อยู่
ทางลำ
เออ งัดมา
ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว
มาดิ ออกมาดิ จะตายผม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 จะตายไปละ เก็บเลือดแป๊บ ลอริออนหายแฮะเซริก้าอยู่ในป้อมโอเคลอริออนอยู่ในป้อม ชึบ ออกมาดี
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
อ่ะฮะข้าจะเป็นก็ได้ที่ข้าต้องการ โอ้ เออ First Blood เราได้เราได้เราได้ เยี่ยม โอ้แต่เสียเยอะเลย เอาล่ะ ช่วย carry แป๊บ
มาเจอกับข้าดิ
อลิสจ๋า อลิสจ๋า ไปไหน อลิสไปแล้ว โอ้ตายไหม โอเค แลกกัน แลกเซริก้า
An enemy has been defeated.
โอ้ ถอย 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 แวน ไม่ แวน ใจเย็น แวนอย่าเพิ่งตาย แอะ
An ally has been defeated.
ลอริออนไม่เก่ง ไม่เก่งเกินประเด็น
ดันพวกมันให้ถอยไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
บินเลยซาต้าตาย
An enemy has been defeated. บินเลยสิคะ Your team has destroyed a tower.
ไปล่าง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 ช่วยแวนก่อน
รับแรงกดดันไปซะ
เซริก้าไม่เห็นเซริก้าใช้ ulti เลยฮะประเด็นยังไม่เห็นเซริก้าใช้ ulti เลยเซริก้ามี ulti แล้วหรือยังเนี่ยหรือว่ามีแล้วแต่ไม่มีโอกาสใช้หรอ โอเคเอาป้อมฮะ
ข้าคือหลักฐานที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมระเบิด
Your team has destroyed a tower.
แอบฝั่งเรามันต้นเกมอยู่มีแวนคอยดันต้นเกมให้อยู่แต่ถ้า late แล้วเราก็ลำบากหน่อย เพราะมันจะไม่มีเพราะ carry late เราสู้ carry เขาไม่ได้
วิญญาณนัก พวกอยู่รอด
ถอย เอาโอเคได้เพื่อนเข้าเราก็เข้า
Ultimate.
ทำอะไรซาต้าเพื่อนฉันฮะ
แรงแค้นแห่งผืนดิน
โอเค ป้อมได้ไหมป้อม เออ
Team has destroyed a tower.
27 วิ23 วิฮะ23 วิ
ทุ่งแห่งนี้จะกลายเป็นของเราอีก
อะไรอะไร เอ้ยเดี๋ยวผมนี่แหละอะไรเดี๋ยวแต่
Shut down.
เป็นเวทแฮะ skill 2บอกถ้าเป็นเวทเหรอผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
จิตวิญญาณฟังทั้งเป็น ลุยแล้วนะ
An ally has been defeated.
รับแรงกดดันไปซะ
ไม่ตาย ไม่ตาย
An ally has been defeated.
โธ่ เอาป้อมแล้วกัน
Your tower has been destroyed.
เขาได้ป้อมเราคืนครับป้อมล่างไฟล่างเราแพ้
Your team has destroyed a tower.
จะกลายเป็นของเราอีกครั้ง
กำลังไปล่าง กำลังไปกำลังลง
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
อยู่ไหนกันหมดเนี่ย ดันเวฟแล้วกัน
มาเจอกับข้าดิ
หลายๆคนคิดว่า baldum ไม่มี damage แต่ว่า baldum damage นี่คือใช้ได้เลยทุกคนไอ้ skill 2บอโอ้ เอาฟัดพนิแล้วไม่ฟาดเหรอ คือ skill 2 baldum อะคือแบบถ้าเกิด carry ยืนโง่ๆนิ่งๆอะ carry แม่งอาจจะตายอาจจะแบบ โดนขย้ำเท้าเรื่อยๆจนตายก็ได้ครับเพราะมันแรงอยู่นะ skill 2 baldum อะ
Defeated. Double kill. Ultimate.
ปาดไปเลยสิคะไหนนี่เสียงเนยเหรอเสียงนั่นคือเสียงเนยเหรอ ไม่มีขังเขาไม่มีขัง ถ้าขังไปแล้วเมื่อกี้ โอเมนเหมือนถึงโอเมนนะเมื่อกี้
จิตวิญญาณนักสู้จะโชติช่วงตลอดไป
โอ้ยสลิด
แรงแค้นแห่งผืนดิน ถอยไป
มี skill ulti ฝังโลด อ้าวไม่โดนลอริออน
แรง
Your team has
ไปโดนอลิสเนี่ยนะ
tower. Onslaught.
แตก
Enemy has been
แตก
double kill.
โอ้ assist 14อิ่มๆอ่ะประเด็น อย่าพลาดละกัน
ทุ่ง
ถ้าพลาดถ้าคือพลาดเราตายแล้วเราโดน
เป็นของเรา
shutdown หมดก็คือแพ้แทบจะแพ้เลยฮะเพราะเขาว่าเขาจะรวยมากๆ เหยียบโชว์เลยไม่มีประโยชน์ไม่แรงอะไม่มีประโยชน์อะเซริก้ามันจะเซริก้าแรงที่ตีธรรมดากับ ulti อะเอาตรงๆไอ้กับดักนี่ก็แค่เปิด map ดีๆฮะมันไม่ค่อย
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
พึ่งดา damage มันได้เท่าไหร่ แต่ carry ก็แสบอยู่แหละแต่สลับแทงมันไม่เท่าไหร่
รู้สึกเหมือนไม่ได้แก่ขึ้นเลย
ไม่ดีกว่าไม่ขังอะไรผมจะขังลอริออนนี่แหละตัวเกียนน่ะประเด็นอยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็โดนขังดิ
มาเจอกับข้าดิ
An enemy has been defeated.
แตก
Your
เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนเพื่อนอยู่ไหนโอเคเขาอยู่ตรงนี้ แตก
Enemy has been defeated.
จริงๆจบได้เลยนะเอาตรงๆเอาเลยละกันบ๊ายบาย เงียบ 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 บ๊ายบาย ก็ประมาณว่าสำหรับ baldum คลิปนี้มาเท่านี้แล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็คือวันนี้อาทิตย์นี้น่าจะลงหลายคลิปอยู่แหละเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ